องกับสวัสดีจ้ามาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องวันนี้ทัดดาวกับสิพายางเบิ่งอันถนนเด้อจ้าถนนอันทางยางบักตอยจ้าเป็นงบของอันอบต.หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลละหานนาของเฮาเองอ่ะเนาะจ้าพี่น้องอันนี้ก็เป็นทางอันบ้านโคกสูงของเฮาเด้อจ้าพี่น้องที่อัน ลงมาจากกลางบ้าน แล้วก็ลงมาทางวัดเด้อจ้าเป็นระยะทางอัน240กว่าเมตรเด้อจ้าถ้าจำบ่ผิดเด้อจ้าพี่น้องอันนี้เฮาก็อยู่หน้าวัด บ้านเฮานั่นเองจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพายางเบิ่งขึ้นไปถึงอัน ทิศใต้เนาะพี่น้องยางลงไปทั้งทิศใต้ตอนนี้เฮายืนอยู่ทั้งทิศเหนือของบ้านเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวตามกันไปเลยจ้า พี่น้องจ้าเดี๋ยวทัดดาวสิพายางเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางอัน กลางบ้านเด้อจ้าพี่น้องนี่จ้า อันนี้เฮาก็สิย่างไปหม่อง อันทางถนนใหญ่เด้อจ้าพี่น้องก็สิพาเบิ่งอันนี้ก็เป็นทางยางบักตอยเนาะจ้าพี่น้องเทนลาดทับอันถนนคอนกรีตเด้อจ้า โอ้ยแก้วมังกรพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆโดยประมาณพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่มีอัน เวียกอิหยังดอกจ้ากันมาถ่ายบรรยากาศ การเฮ็ดถนนใหม่ให้เบิ่งจ้า บรรยากาศ5 โมงโดยประมาณ อันนี้เฮาก็สิย่างลงไปทั้งทิศ หันย่างมาจากทางนี้ก็เอื้อนว่า ย่างลงไปทั้งทิศใต้เด้อพี่น้อง แล้วก็สิพายางเป็น ทางกลางบ้าน อะไรเนี่ย
ไม่รู้ซิปหรอก
อะไร รูดอยู่
ไม่มีคนมาถ่ายให้เหรอ
ถ่ายอะไร อันนี้เขาเรียกเล่นอะไรเนี่ย
สเก็ตบอร์ด
ฮะเอาไหนเล่นให้ดูหน่อย
ต้องลงโนน ลงมาจากนู้นนะ
เอาก็ไปลงมา
แทมลองปอดฟัน
ลงมาว่าใครจะเร็วกว่ากัน ผู้สาวซื้ออย่างนี่ ฮะ ผู้สาวซื้ออย่าง นี่แหละพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆจ้าพี่น้องก็หาลังเทียเสียงกาสิบ่ชัดเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าใส่แมสเนาะพี่น้องกับป้องกันนั่น โควิดหรือว่าป้องกันการนั่น แพร่ระบาดของโควิดจังซี่ล่ะพี่น้องกับบรรยากาศยามแลงๆก็ย่าง เล่นอยู่บ้านจังซี่ล่ะพี่น้องมันถ่ายทอด อันให้รับชมเบิ่งถนนกลางหมู่บ้าน
หนูเข้าไปดูในช่องเจแล้ว
ใครชนะ ใครชนะ
เดี๋ยว
เอาเข้าไปอันนี้หน่อยไปโปรโมทให้หน่อย
ฮะ
อันนี้ เขาเรียกต้นอะไร
สลิงปิง
ตะลิงปิง
สลิงปิง
สลิงหรือตะลิง
สลิง สลิงกับสลิงเลย
ไหนลองเข้าไปอันนี้ให้ดูหน่อย เขาเรียกอะไรมันเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอไหนลองกินให้ดูสิ
อาแพม โอเคไหม
อันไหนไหนกินโชว์สิ กินโชว์ท่านผู้ชมหน่อย เปรี้ยวไหม เอากินเบิ้งดูเปรี้ยวปะ ส้มปะ ไอ้ยาน่ากินดูสิ
แอะ
เปรี้ยวเหรอ
เราแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟิตแล้วก็คั้นน้ำออกอร่อย
เราลองบอกรสชาติท่านผู้ชมหน่อย
มันอยากขอออก
รสชาติเป็นยังไงแพม
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวพอกิน เสร็จแล้วมันก็จะฝาด
เหรอ
เปรี้ยวฝาดฝาด แล้วมันก็จะแห้ง
ต้องกินกับอะไร
เดี๋ยว
แจ่ว กินกับแจ่วเหรอ พี่น้องจ้านี่แหละจ้าบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องบ้านเขากับบ่มีหยังดอกพี่น้อง
เหงื่อออกมือสิ
นะมันร้อน ลืมเอาเสื้อชั้นในออก นี่แหละพี่น้อง
แบบรองเท้า
หันเขาเลี้ยวไปทางนี้เด้อพี่น้องเลี้ยวขวาของทัดดาว ลงไปทางทิศตะเวนตกนี่ก็สิเป็น บ้านละฮะ <laughs> เดี๋ยวกำลังไป ถัดไปทางอันซ้ายมือของทัดดาวนี่ก็สิเป็น ทั้งทิศตะเวนออกไปตลาดไปแว้งน้อยไปอหย่างจังซี่ล่ะพี่น้องไปตลาดไปตะลีตลาดจังซี่เนาะ คนนั้นวัยรุ่นเขาก็ไปเที่ยวหนองหลายหลาย เบิ่งสิสแกนให้เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยว
ทีนี้มีทางอันนี้แล้วดีไหมทีเนี้ย
ดี
ฮะ ทางอันเดิม
หนู จะเอาระเบิดมาเล่นตอนค่ำๆมันจะมีแสงไฟ เอ้ยช่วยด้วยก่อนหน่อย
นี่แหละจ้าพี่น้องทางบักดีทางงามทางดี ทางลาดยางบักตอยทันสมัย
มันบางเกินว่ะ
International เอาลองเล่นสิ ลอง เอาเล่นเบิ่ง
แค่นี้ก็เปรี้ยวเปรี้ยว อมไว้
ทางอันนี้กับคอนกรีตอันเดิมมันไหนถนนลื่น
อันนี้
อันนี้ลื่นกว่าใช่ไหม เอาลองทำลงไปให้ดูหน่อยสิ
น่ะไพ่ผู้ใหญ่บ้านนะ อันนี้เราหน่อย
อันนี้กับพญายบ้านเนาะพี่น้องพญายบ้าน นี่ก็เป็นทางจังสิล่ะพี่น้องเอ้ยยามแรงๆ อ้าวเรียกชื่อตัวเอง คนอะไรเรียกชื่อตัวเอง พี่น้องอันนี้ก็สิเป็น ผักอยู่น้ำเคียงหัวเด้อจ้าเนี่ย แต่ก่อนหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านนั่น ชุมชนสัมพันธ์ในพี่น้องก็สิปลูกผักปลูกมีอยู่น้ำ หัวน้ำกระถางจังซี่เด้อจ้า คนอะไรเรียกชื่อตัวเองอ่ะ
อย่าเกินอย่าเกิน
ฮะ
เห็นแต่ขี้นก
คนอะไรเรียกชื่อตัวเอง
นี่เด็กน้อยกักตัว
ฮะ
นี่เด็กน้อยกักตัวยกสองนิ้ว
ออกมาทำไมเนี่ยฮะทำไมไม่อยู่ในบ้านตัวเอง ฮะออกมาทำไมวะ
มา
ฮะ เอาเรียกแม่ก้อยสิเรียกแม่ก้อย แม่ก้อยมาบ้านเร็ว
ก้อยครับ
เออ เอาเรียก
อย่า
<laughs> อะไรนะ
ตามไหม
ลงอันไหน
เอ้าเสียงใคร
ก็ลงวันนี้แหละ
ก็ลงวันนี้ยังไงสดเลย
ผีต้นกล้วย
ก็ ไปตัดต่อแล้วก็ลง
ผีต้นกล้วย ผีต้นกล้วย
ดูใคร
ตอนไปอยู่แล้วเนี่ย
พี่น้องบรรยากาศยามแลงๆจังซี่ล่ะจ้ามาไทย
ใคร
ที่ถ้าจะถ่ายสาราของบ้านไปเอานกออก
ฮะ ไม่เอา ไม่ทำเนาะ ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องคลิปอัน บรรยากาศยามแลงๆจังซี่ล่ะพี่น้อง
บรรยากาศคือ
ฮะ และจ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็จะลืมกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อที่สิได้รับชมแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆจ้าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ซอยกดไลค์กด Subscribe ให้จ้าสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ซ้ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายสิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สองนิ้วสู้ๆ
อ่ะสองนิ้วทำไง
นี่นะ
<laughs>
สู้ๆต้องสู้แบบนี้ นี่สู้
อ่ะเร็วบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้าพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า